ธนาคารโลกเตือนเมื่อวานนี้ เก้า มกราคมว่าการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ จะชะลอตัวลงเป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน โดยชี้ว่าเศรษฐกิจโลกได้รับจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สงครามในยูเครน อัตราเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกที่พุ่งสูงขึ้น ส่งผลให้ช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วง ห้า ปีที่เศรษฐกิจเลวร้ายที่สุดในรอบ สามสิบ ปีนายไอฮานโคเซ รองหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลกระบุว่า ปีนี้ จี ดี พี โลกน่าจะเติบโตร้อยละ สองจุดสี่ เปรียบเทียบกับร้อยละ สองจุดหก ในปีที่แล้ว ร้อยละ สามจุดศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสอง และร้อยละ หกจุดสอง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่เศรษฐกิจฟื้นตัวชั่วคราวหลังการระบาดสิ้นสุดลง น่าจะทำให้การเติบโตในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ นั้นย่ำแย่กว่าช่วงวิกฤตการเงินโลกต่างๆที่ผ่านมาและหากไม่นับรวมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่โควิดระบาด การเติบโตในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จะถือเป็นระดับที่อ่อนแอที่สุด นับตั้งแต่เกิดวิกฤตการเงินโลกในปี สองพันเก้า เลยทีเดียว ซึ่งการโตต่ำดังกล่าวทำให้เป้าหมายของธนาคารโลกในการยุติความยากจนขั้นรุนแรงภายในปี สองพันสามสิบ นั้นไกลเกินเอื้อม โดยกิจกรรมทางเศรษฐกิจถูกขัดขวางด้วยความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และนายอินเดอร์มิตกิล หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลกยังเน้นว่าการเติบโตที่ยังอ่อนแอส่งผลให้ประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่ยากจนที่สุดติดกับดักหนี้ที่ไม่สามารถจ่ายได้และขาดแคลนอาหาร สำหรับสหรัฐ ธนาคารคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะมีแนวโน้มซบเซาและชะลอตัวลง โดยเติบโตเพียงร้อยละ หนึ่งจุดหก เนื่องจากนโยบายการเงินที่เข้มงวด ส่วนภาพเศรษฐกิจของยูโรโซนดูมืดมนลงอย่างมาก โดยคาดการณ์การเติบโตปีนี้ที่เพียงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด หลังจากที่ราคาพลังงานที่สูงขึ้นส่งผลให้การเติบโตเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ในปีที่แล้ว ในขณะที่คาดว่าเศรษฐกิจจีนจะยังชะลอตัว และคาดการณ์ว่าจะเติบโตที่ร้อยละ สี่จุดห้า ในปีนี้ ซึ่งถือเป็นการขยายตัวที่ช้าที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปี นอกเหนือจากปีที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด ส่วนประเทศตลาดเกิดใหม่ และเศรษฐกิจกำลังพัฒนา คาดว่าจะเติบโตร้อยละ สามจุดเก้า ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดลงจากร้อยละ สี่จุดศูนย์ ในปีที่แล้วซึ่งอัตราการเติบโตดังกล่าวไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ประชากรที่เพิ่มขึ้นหลุดพ้นจากความยากจน และธนาคารโลกกล่าวว่าภายในสิ้นปีนี้ผู้คนประมาณ หนึ่งในสี่ ของประเทศกำลังพัฒนาและร้อยละ สี่สิบ ของประเทศที่มีรายได้น้อยจะยากจนลงกว่าปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีก่อนโควิดระบาด ธนาคารโลกกล่าวว่าวิธีหนึ่งในการกระตุ้นการเติบโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาคือการเร่งการลงทุนรายปีมูลค่า สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ในการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งการเร่งลงทุนจะช่วยเพิ่มการเติบโตของรายได้ต่อหัว ผลผลิตด้านการผลิตและบริการ และปรับปรุงฐานะทางการเงินของประเทศ